one ลุมพินี ปกรณ์ พีเคแสนชัยมั่นใจเตรียมตัวมาดีดวนราฟฟี่ โบฮิก ปกรณ์ พีเคแสนชัยไม่หวั่นรั้งเวทีที่ไทยไปนานพร้อมปิดเกมเร็วคู่ปรับเก่าราฟฟี่โบฮิกในศึก one ลุมพินี หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ขวัญใจเด็กช่าง ปกรณ์ พีเคแสนชัยยอดมวยจอมบูมาเท่วัย สามสิบสาม ปีจากเมืองปากน้ำตัดสินใจคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบหลายปีเปิดตัวรับมือคู่ปรับเก่าขุนเข่าแดนน้ำหอมราฟฟี่โบฮิกนักสู้ฝรั่งเศสวัย สามสิบสอง ปีที่หวังเรียกฟอร์มเก่งคืนมาหลังพ่ายรวดในสองไฟต์หลังสุดโดยทั้งคู่จะเปิดหน้าแลกอาวุธภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอในศึกใหญ่ประจำไตรมาสสอง one ลุมพินี หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ราฟฟี่โบฮิก เวอร์ซัส แอนตา คาเซม ปกรณ์ พระจันทร์ฉาย คู่หูโหดแห่งค่ายพีเคแสนชัย สำหรับปกรณ์ พีเคแสนชัยหรือที่แฟนมวยรู้จักในชื่อเดิมคือปกรณ์ศักโยธินมีชื่อเล่นว่าปาล์มเริ่มชกมวยตั้งแต่เด็กโดยมีพ่อที่ชื่นชอบมวยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ขึ้นเวทีครั้งแรกตอนอายุ แปด ขวบได้ค่าตัวอยู่ที่ สามร้อย บาทก่อนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยแถวหน้าของงอประเทศมีรางวัลยอยักษ์ออ่างดอเด็กมมาวแหวนยอยักษ์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และอดีตแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การันตีฝีมือ ในช่วงโควิดแพร่ระบาดหนักปกรณ์ พีเคแสนชัยตัดสินใจหันหลังให้กับวงการมวยไทยพร้อมเบนเป้าไปรับหน้าที่เป็นครูมวยที่ประเทศญี่ปุ่นนานหลายปีก่อนทนกระแสเรียกร้ององค์ของหัวใจไม่ไหวกลับมาสะบอกค่ายมวยพีเคแสนชัยฟิตซ้อมเตรียมตัวทำร่างกายคืนสู่สังเวียนผืนผ้าใบอีกครั้งโดยมีรายการของ one ลุมพินีเป็นบททดสอบแห่งความท้าทายที่ตัวเองอยากพิสูจน์ฝีมือให้สมศักดิ์ศักดิ์ศรีอดีตแชมป์มวยไทย ปกรณ์ฟิตร่างกายเข้มพร้อมชกเต็มร้อย เปิดตัวครั้งนี้ปกรณ์ พีเคแสนชัยต้องโคจรมาพบกับคู่ปรับเก่าราฟฟี่อดีตแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์หลังเคยปะทะฝีมือกันมาแล้วหนึ่งครั้งในการชกแบบสามยกเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ภูเก็ตซึ่งผลปรากฏว่าปกรณ์ พีเคแสนชัยเป็นฝ่ายเสียท่าพ่ายคะแนนไปงานนี้เจ้าตัวจึงมุ่งมั่นเต็มที่หวังเอาคืนอีกฝ่ายแบบทบต้นทบดอก ผมเคยแพ้ราฟฟี่ในการเจอกันครั้งแรกรูปเกมวันนั้นยกหนึ่งสูสีส่วนยกสองผมมาพลาดโดนนับไปเมื่อลุกขึ้นมาผมก็ไล่ตามเขาไม่ทันแล้วตอนที่ราฟฟี่กำลังอยู่ในช่วงพีคผมยอมรับว่าเขาเก่งคนไทยต้องยอมรับเขาเขาแข็งแรงด้วย ผมเตรียมอะไรมาหลายอย่างแต่ยังบอกไม่ได้ผมมองว่าอยู่ที่การเตรียมตัวส่วนรูปเกมไฟนี้ผมว่าน่าจะเดือดเพราะต่างคนต่างซ้อมมาดีผมไม่รู้ว่าเขาจะเดินหรือจะถอยผมก็ซ้อมมาทั้งรุกทั้งรับซึ่งโอกาสไม่ครบยกมีสูงเขาก็ทนผมก็ทนต้องวัดกันครับ ส่วนเป้าหมายต่อจากนี้ปกรณ์ พีเคแสนชัยเผยมีความฝันเหมือนทุกคนคืออยากไปให้ไกลมากที่สุดในเส้นทางสายนี้รวมทั้งมองถึงชีวิตหลังแขวนนวมเอาไว้บ้างแล้ว โดยเจ้าตัวอ้อนแฟนมวยให้คอยติดตามเชียร์การกลับมาในครั้งนี้ด้วย ปกรณ์พร้อมโชว์ผลงานให้ทุกคนประทับใจ กลับมาครั้งนี้เหมือนเป็นการเก็บเงินในช่วงโค้งสุดท้ายของการชกมวยเรามีเป้าหมายว่าอยากทำอะไรผมอยากมีค่ายมวยของตัวเองผมชอบสอนมวยและถ้ามีโอกาสผมก็อยากไปชกวันแชมเปี้ยนชิพเพราะเป็นเวทีระดับโลกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดอยากให้มาเชียร์กันเยอะๆผมปกรณ์ พี เค แสนชัยฉายาขวัญใจเด็กช่างสู้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมศึกวันลุมพินี หกสิบแปด ในสนามได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางอประเทศ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onefc dot com และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช